สวัสดีค่ะ เบญจพร แก้ววิลาศ เบนค่ะ ภาควิชาบริหารธุรกิจ คณะวิทยาการจัดการ ร้อยคำพูด พันคำวิจารณ์ ถ้าเรานำคำทุกคำมาสร้างถนน เราจะเดินตามทางที่คนอื่นสร้าง แต่ถ้าเราทบทวนคำพูดเหล่านั้นอย่างตั้งใจ พร้อมจะเรียนรู้และพัฒนา เราจะได้บันไดและสะพานเพื่อข้ามผ่านได้คำเหล่านั้น Good morning, everybody. My name is Benjaporn Kewilat. Or you can call me Ben. I'm studying in Business Administration Department in the Faculty of Element Science. Don't take other people. Listen to heart to stand. Listen to what they are saying and learn from it. Thank you.
ค่ะ น้องเบนนะคะ มาในชุดเอ่อมโนราใช่ไหมคะน้องเบน อ่า
ต่อไปขอเชิญน้องเบนหยิบซองคำถามได้เลยค่ะ
ก็ ลุ้นกันอีกแล้วค่ะ
ค่ะ คุณมีความคิดเห็นอย่างไร กับการที่วัยรุ่นในปัจจุบัน โดยเฉพาะผู้หญิง ชอบถ่ายคลิปวิดีโอตอน รุมทำร้ายผู้อื่น มาเผยแพร่ทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก และทำไมคุณถึงคิดเช่นนั้น ฟังคำถามอีกครั้งนะคะ คุณมีความคิดเห็นอย่างไร กับการที่วัยรุ่นในปัจจุบัน โดยเฉพาะผู้หญิงชอบถ่ายคลิปวิดีโอ ตอนที่รุมทำร้ายผู้อื่นมาเผยแพร่ทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก และทำไมคุณถึงคิดเช่นนั้น เชิญค่ะ
ค่ะ สำหรับเบนนะคะ เบนคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมค่ะ เพราะการทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน เป็นสิ่งไม่ดีอยู่แล้ว การใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาเป็นหนทางที่ไม่ถูกต้องค่ะ ความคิดส่วนตัวของเบน เบนคิดว่าการที่เราทำร้ายร่างกายผู้อื่น โดยที่ไม่ลงคลิปประจานก็เท่ากับผิดแล้ว แต่ถ้าลงคลิปประจานแบบนี้ เท่ากับเราทำร้ายตัวเองไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า น้องเบนบอกว่าเอ่อการทำร้ายผู้อื่น